ดอกสวยมากยาวค่าแขนเนาะ
อืม
มันยังบอกว่าแขนพวกเราสั้นหรือเปล่าไม่นะเธอบอกคนยาวคนตัวสูงเขาบอกไม่นะยายแขนหนูก็ยาวยังสุดเลย <laughs> นะทุกคน
ทุกปีบ่เป็นกำลังเป็นปีนี้มั้ง
มันเป็นดอกสุปีแต่ว่ามันบ่ดกซ้ำปีนี่
เออ มันอยู่ข้างถนนอีกเนาะ
อยู่
บ่เห็นคนเฮ็ดดีๆไง
พอมีเขาอยากอวดโซเชียลหรือเปล่า สวัสดี26ท่านด้วยนะคะกำลังทอดกล้วยอยู่นะทุกคนเนี่ย ทอดกล้วยอยู่ธนาคารกรุงไทยเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเดี๋ยวจะรอดูตอนลุงตัดนะคะก็ดูตอนทอดกล้วยเนาะ21 นาทีแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บ ไฮไลท์ให้ชมตอนที่ลุงตัดนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆกำลังเหลืองแล้วนะคะ อร่อยนะคะเพราะว่า หอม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 สุดซอยเลยนะคะเพราะว่าลุงแกใช้น้ำมันมะพร้าวไงมันก็เลยจะหอมแบบ ได้กลิ่นเลยนะ ถ้าใครจมูกดีนะแต่แอดมินได้กลิ่นเลยแหละอยู่ไกลๆก็ได้กลิ่นละ เนี่ย เอามันลงทอดเพราะว่ามันนี่จะสุกเร็วพอกล้วยลงทอดสมาดก็ตักให้กล้วยสมาดก่อนก็เอากล้วยลงไปทอด พร้อมกันนะคะ ช่วงนี้เผือกแพงลุงกับป้าบอกว่า ถ้าใครหิวเผือกทอดก็ อดไปก่อนเด้อ <laughs> อดไปก่อนนะ เพราะว่าเผือกแพงนะช่วงนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนกว่าจะเสร็จนะนี่เห็นไหม เสร็จแล้วเหลืองอุ้ยนี่นะทุกคนเนี่ย ร้านกล้วยทอดอยู่หน้าเยื้องธนาคารกรุงไทยนะร้านทางทิศใต้นะทุกคน ป้ายตรงนี้ติดร้านขายผลไม้นะ ติดร้านขายผลไม้ก็สนใจก็มา ซื้อได้นะทุกคนนะคะแต่จะอยู่ขายสองคน ผัวเมียนะคะอยู่ตรงจุดนี้แหละนะ
เขารักบ้านเมืองเขาอยากช่วยบ้าน
โอเคนะคะ สวัสดี18ท่านด้วยนะคะ เพื่อนๆสนใจ สินค้าทางช่องของเราก็ได้นะคะกดที่ตะกร้านะคะ ซื้อของฝากให้กับ คนที่เรารักได้นะทุกคนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราให้ดูว่ามีอะไรนะคะ เนี่ยนาฬิกานะคะ นาฬิกา 1,200 ขาย874 บาทนะคะ เนี่ยราคา 6,600 ก็เหลือ 5,522 บาทนะคะ กดตรงกลุ่มตะกร้าได้เลยนะคะ เทปใสแกน1 นิ้วสีใสนะ แพ็ค10 ม้วนนะทุกคน129 บาทปกติ240ขาย129นะทุกคนเนี่ย ก็สั่งได้เลยสนใจนะคะกาวแท่ง40 กรัม68 บาทขายในราคา47 บาทนะคะเทปใสแกน1 นิ้วสีใสนะ18 เมตร36 หลา216 บาทเหลือเพียง129 บาทนะคะสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะทุกคนสเตย์คลีนครีมทำความสะอาดนะ โอโม่น้ำยาล้างจานนะ มีหมดนะคะทุกคนเนาะก็สั่งได้เลยนะคะเนี่ยมีสินค้านะคะแท็กผลิตภัณฑ์ทางร้านของเราได้เลยนะคะ โอเค กดตรง ตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูลุงตักแล้วนะทุกคนตักแล้วนะนี่ สวยนะคะสวยไหมคะ ว้าว โอ้โห ชุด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 นี่ไงอ้าวหนึ่งชุดแล้วนะ โอเค ไป อีกเที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่งจบนะคะทุกคน รอบหนึ่งนะ เดี๋ยวนะคะนี่ก็คือกล้วยทอดนะคะ เราเก็บไฮไลท์ให้ชมนะทุก